อะแฮมอะแฮมสวัสดีครับชาว Bangkok Esports ทุกคนสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นที่สนอกสนใจของบรรดาเหล่าชายฉกรรจ์ไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ ซึ่งเรื่องนั้นก็ไม่ใช่เรื่องอื่นใด อย่างที่เรารู้กันดีว่าในช่วงที่ผ่านมาการเป็นสตรีมเมอร์บูมมากๆ และยิ่งในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้มีหลายๆอาชีพ เริ่มเข้ามาทำอาชีพการเป็นสตรีมเมอร์มากขึ้น และหนึ่งในนั้นก็มีอาชีพของดาราหนังผู้ใหญ่ หรือว่า เอ วี อยู่ด้วย ที่พวกเขาต้องทำงานจับเนื้อต้องตัวเพื่อมนุษย์ด้วยกันอยู่เสมอ และในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็มีหลายคนเช่นกันที่หาทางใหม่ๆให้กับตัวเอง และหนึ่งในนั้นก็มีหลายๆคนที่ผันตัวมาเป็นสตรีมเมอร์จนโด่งดังมีผู้ติดตามเป็นแสนๆก็หลายคน และเป็นที่มาของลายแทง เอ้ย คอนเทนต์ของเราในวันนี้กันนะครับ นั่นก็คือ หก ดาราหนังผู้ใหญ่ที่ผันตัวเองมาเป็นสตรีมเมอร์จนโด่งดัง จะมีใครบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคนที่หนึ่งกันนั้น ทางเราก็ขอบอกไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ ว่าคอนเทนต์นี้ไม่ได้เป็นการเรียงลำดับว่าใครดังกว่าใคร เพียงแค่เรียงตามความเหมาะสมที่เราเห็นเท่านั้นครับ ส่วนใครที่หาลายแทงไปยังเว็บต่างๆ ทางเราบอกเลยว่ามีให้เฉพาะทางที่ไปทวิชเท่านั้นนะครับ ส่วนที่อื่นๆ หรือรหัสลับทั้งหลาย ก็ฝากผู้ใจบุญที่ผ่านไปผ่านมาแจกกันด้วยนะครับ จะขอบคุณมากเลย ถ้าใครอยากเพิ่มโฟกัส สมาธิและพลังงาน เราก็ขอแนะนำ G Fuel เครื่องดื่มที่ช่วยคุณเพิ่มประสิทธิภาพ ในการเล่นเกมให้ก้าวขึ้นไปอีกระดับ แถมยังอร่อยและมีหลายรสชาติให้เลือกเลยนะครับ นอกจากการเล่นเกมแล้ว ยังสามารถช่วย boost สมาธิได้ ตอนเวลาเรียน ทำงานหรือออกกำลังกายก็ได้ด้วยนะ เรามีขายแล้วทั้งแบบผงผสมน้ำซอง และแบบกระปุก รวมทั้งแบบ Energy Crystal ส่วนใครที่อยากลองหมากฝรั่งเกมเมอร์จาก Respawn by ไฟว์ ของ Razer นั้น เราก็มีเช่นกันครับ ตอนนี้เราสต็อกสินค้าเพิ่มแล้ว ถ้าใครสนใจก็แวะเข้าไปดูกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครที่ซื้อไม่ทันและอยากรู้ว่าสินค้าเราเพิ่มสต็อกเข้ามาตอนไหน ก็สามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ของทาง จี เอ็น Shop กันได้เลยนะครับ ในอนาคตจะมีการจัดโปรโมชั่นด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มที่แม่สาวคนแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งแม่สาวคนที่หนึ่งของเรานั้นก็เดินทางมาจากแดนประดิบกันเลยทีเดียวละครับ เธอคนนั้นก็คือชิบูย่าคาโฮะ โดยเธอเองนั้นแน่นอนว่ามาอยู่ใน list นี้ได้ก็ต้องเป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งตัวของคาโฮะเองนั้นเริ่มเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่ตั้งแต่ตอนช่วงปี สองพันสิบสี่ ที่ได้เดบิวต์เข้าสู่วงการ โดยก่อนหน้านี้เธอเองนั้นก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดามากๆ เพราะเคยเป็นถึงผู้ประกาศข่าวให้กับโตเกียวสปอร์ตในสายข่าวเบสบอลอีกด้วย และที่สำคัญเห็นแบบนี้นะครับ ตัวของคาโฮเองเคยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้เด็กๆ และได้คะแนนโทอีกที่สอบกันยากนักยากหนา ได้เต็ม เก้าร้อยเก้าสิบ ตั้งแต่ในปี สองพันสิบสี่ อีกด้วยนะ เรียกได้ว่ามาฝีมือจริงๆล่ะครับ แถมสำเนียงเสียงร้องก็จัดว่าดีเลยด้วยล่ะครับ โดยคาโฮเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่ พอรู้สึกว่าเบื่อกับงานที่จำเจ เลยเข้ามาโลดแล่นในวงการนี้ และมีผลงานหลายต่อหลายเรื่องด้วยกัน ซึ่งใครใจดีก็ฝากทิ้งรหัสไว้ให้ผู้ที่ต้องการแกนวาร์ปกันด้วยนะครับ โดยในที่เธอชอบก็คือคอสเพลย์ต่างๆ เพราะมีใจรักในอนิเมะตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งในเวลาต่อมาเธอก็ได้ประกาศ retire ออกจากวงการเมื่อตอนปี สองพันสิบแปด และเริ่มทำช่องของตัวเองทำการ stream ด้วยเช่นกัน และก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ และไม่ได้มีแฟนคลับแค่ชาวญี่ปุ่นเท่านั้น ช่องของเธอยังใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักด้วยทำให้มีฐานนานาชาติเพิ่มอีกเพียบเลยทีเดียว ปัจจุบันนั้นช่องของคาโฮก็มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแส นห้าหมื่นสองพัน คนด้วยกัน และบน Twitch ที่เธอมักจะสตรีมเล่นเกมก็มีมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนเลยทีเดียว ใครที่อยากไปตามก็กดไปได้เลยนะครับ มาถึงแม่นางคนที่สองของเรากันเลยดีกว่า ข้ามกลับมาในฝั่งของสายฝอกันหน่อย เธอคนนี้มีนามว่าไมอามาโควาสาวหุ่นเซ็กซี่จากแคลิฟอร์เนีย โดยตัวของมิยาเองนั้นโด่งดังมากๆในเว็บส้มดำที่ไทยเราแบนอยู่ เพราะเธออยู่อันดับสูงถึงที่ ห้า และมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านคนด้วยกัน และยังมียอดชมวิดีโอมากถึง หกร้อยห้าสิบสาม ล้านวิวเข้าไปแล้ว ซึ่งอันที่จริงก่อนที่เธอจะเดบิวต์เป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่ เธอเคยทำงานในร้านแมคโดนัลล์และก็ซิสเลอร์มาก่อนด้วยนะทว่าความสวยของเธอก็ทำให้เข้าตาบริษัทหนังผู้ใหญ่เข้าให้ และได้เซ็นสัญญาจนออกผลงานมากมายหลายต่อหลายชิ้นด้วยกัน ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมา และเป็นที่โด่งดังจากลีลาและลวดลายอันเย้ายวนใจนั่นเอง ถ้าถามว่าเธอเก่งขนาดไหน ก็ขนาดที่ว่าปี สองพันสิบเก้า เคยชนะรางวัลของเว็บขอพร สาขา blowjob ยอดเยี่ยมตัวแม่เลยล่ะครับ ทว่าผลงานของเธอไม่ได้มีเพียงแค่หนังผู้ใหญ่เท่านั้น เพราะว่าตัวของเธอเองก็เคยมีผลงานไปเล่นหนังสั้น และมิวสิกวิดีโออื่นๆอีกด้วย จนกระทั่งเธอเริ่มผันตัวเข้ามาสนใจในด้านของการเป็นสตรีมเมอร์เมื่อตอนปี สองพันสิบเก้า โดยเธอเองก็เล่นอยู่หลายเกม ไม่ว่าจะเป็น World of Warcraft Fortnite Witcher และอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันเธอนั้นก็ยังคงสตรีมอยู่ และเข้าร่วมโครงการอ่างน้ำร้อน ที่เล่นทำเอาคนดูใน Twitch คลิปนั้นแตก เอ้ยแตะล้านกันเลยทีเดียว ปัจจุบันมียามียอดผู้ติดตามใน Twitch ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าในเว็บส้มดำเลยล่ะครับ เพราะว่ามีมากถึงครึ่งล้าน หรือก็คือ ห้าแสนสี่พัน คนเข้าไปแล้วนั่นเอง ใครที่สนใจอยากไปตามก็ไปกด sub กันไว้ได้เลยนะครับ มาถึงแม่นางคนที่สามของเรา ได้แก่ซาชาเกรย์เสือสาวสวยคม ผู้มาพร้อมกับลุคสุดเซ็กซี่ โดยเธอคนนี้ก็มาจากแคลิฟอร์เนียเหมือนกับมิยาเช่นกัน แต่ทว่าเรื่องราวของเธอนั้นออกจะแตกต่างจากของมิยานิดหน่อย โดยเธอดูเหมือนจะเป็นรุ่นพี่ เพราะเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และโด่งดังถึงขีดสุดในช่วงปี สองพันแปด ที่ได้รางวัล เอ วี เอ็น Female Performer of the Year Award ที่อายุน้อยที่สุดอีกด้วย เรียกได้ว่าช่วงเวลานั้น ซาชาเป็นดาวของวงการหนังผู้ใหญ่สายฝอเลยทีเดียว โดยเธอได้ฝากผลงานไว้มากมายจนถึงปี สองพันสิบ ก่อนที่เธอจะเข้าสู่วงการอื่นอีกมากมายด้วยกัน ทั้งเป็นโมเดล เป็นนักดนตรีนักร้อง และยังเป็นนักเขียนนิยายที่ได้ตีพิมพ์จริงๆอีกด้วย โดยนิยายของเธอก็ออกมากถึง สาม เล่มด้วยกัน เรียกได้ว่าเธอคนนี้มีความสามารถรอบด้านจริงๆล่ะครับ ซึ่งล่าสุดตัวของซาชาเองก็ได้เข้าสู่วงการสตรีมเมอร์ด้วยเช่นกันในช่วงปี สองพันสิบเก้า ซึ่งช่องของเธอก็ไม่ได้มีคน sub น้อยๆเลยนะครับ เพราะมากถึง แปดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คนเลยทีเดียว คอนเทนต์ของเธอนั้นก็มีหลากหลาย ตั้งแต่การเล่นเกมต่างๆทำอาหาร รวมไปถึงนั่งคุยกับแฟนคลับอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จแทบจะในทุกด้าน ที่ตัวเองเคยทำผ่านมาเลยล่ะครับสำหรับซาชา ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปกด sub กันด้วยนะครับ มาถึงแม่นางคนที่สี่ของเราในวันนี้ นั่นก็คืออาเรียนา โดยเธอคนนี้ก็เป็นแม่สาวพราวเสน่ห์ไม่แพ้กับคนที่ผ่านๆมาเลยล่ะครับ โดยจุดเริ่มต้นของเธอนั้นมาจากการเป็นนางโชว์คาบาเร่และ drop เรียนจากโรงเรียนมาก่อน ทว่าชีวิตของอาเรียนานั้นไม่ได้เหลวแหลกเลยนะครับ เพราะสุดท้ายเธอก็ไปสอบ GET ที่เป็นการสอบเทียบวุฒิระดับมัธยมปลายจนผ่านได้สำเร็จ และหลังจากนั้นเธอก็เริ่มงานโชว์ตัว จนกระทั่งได้มีแมวมองมาดึงตัวเข้าสู่วงการดาราหนังผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน ซึ่งตัวของอาเดียนาตลอดตั้งแต่เข้าสู่วงการเมื่อปี สองพันสิ สิบสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมาแล้วมากมาย และชนะมากถึง สิบหก รายการด้วยกัน จะเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้ละครับ เพราะในเว็บขอพรนั้น เธออยู่ในอันดับที่ สิบแปด คนชมคลิปของเธอก็มาถึงเกือบ แปดร้อย ล้านครั้ง กระฉูดอีกไม่รู้กี่ครั้ง กับจำนวน sub ที่มากถึง เจ็ดแสน คนทำให้เธอไม่มีข้อกังขาใดๆเลยล่ะครับทว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาที่เกิดสถานการณ์โควิดขึ้นทำให้เธอได้หันหน้าเข้าสู่วงการสตรีมเมอร์ โดยตัวของอาเดียนาก็เล่นหลายเกมด้วยกัน ตั้งแต่เกมแบบ วี อาร์ ที่เธอก็ดูจะสนใจใน Popstar ของ Riot ไม่น้อย รวมถึงเร็วๆนี้ที่กระแสอ่างจากุชชี่กำลังมาแรงบน Twitch เธอเองก็เข้าร่วมด้วยเช่นกัน และมียอดผู้ชมเป็นจำนวนมากอีกด้วย ปัจจุบันช่องของเธอนั้นก็เติบโตเป็นอย่างมาก จนมีคน sub มากถึง สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คน และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากผลงานที่เธอได้ปล่อยออกมาเรื่อยๆนั่นเองครับ มาถึงแม่นางคนที่ห้าของเรากันแล้ว ซึ่งเธอคนนี้ก็คือวาเลนติน่า ยังคงอยู่ในสายฝอแต่เป็นในฝั่งยุโรปกันบ้าง ซึ่งเธอคนนี้มาจากประเทศอิตาลี และมีดีกรีเป็นถึงนักศึกษาด้านศิลปะอีกด้วยนะเออ โดยเธอถูกชักนำเข้าสู่วงการเมื่อตอนปี สองพันสิบเอ็ด โดยผู้กำกับหนังผู้ใหญ่ที่เห็นถึงความสวยเซ็กซี่ของเธอ และนั่นทำให้วาเลนติน่าได้เข้าสู่วงการนี้ โดยปัจจุบันตัวของเธอนั้นอยู่ในอันดับที่ สามสิบ ของเว็บส้มดำ คนดูวิดีโอของเธอก็ไม่น้อยหน้า เพราะมากถึงเกือบๆ สองร้อยห้าสิบ ล้านวิว และคน sub ก็มากกว่า สามแสนหกหมื่น คนด้วยกัน ซึ่งตัวของวาเลนติน่าก็ได้เข้าสู่วงการสตรีมเมอร์ในช่วงโควิดด้วยเช่นกัน โดยเธอเองนั้นก็เริ่มกลับมาสตรีมบ่อยๆ ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา หลังจากมีกระแสของอ่างน้ำร้อนด้วย ทำให้ยอดคน sub ช่องใน Twitch ของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เป็น หนึ่งแสนแปดพัน คน ภายในเดือนเดียวเลยล่ะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นช่องน้องใหม่ไฟแรงกันเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่ติดตามสายฝอก็ลองมาดูกันได้นะครับ เอาล่ะ เรามาถึงแม่นางคนสุดท้ายของเรากันแล้ว ซึ่งเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนก็คงรู้จักกับเธอคนนี้เป็นอย่างดี นั่นก็คือเรริวแบล็กขวัญใจเหล่าหนุ่มน้อยใหญ่ในไทยทั้งหลาย ที่เมื่อตอนปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาถูกพูดถึงอย่างมากในวงการสตรีมเมอร์และเกมเมอร์ทั้งหลาย เพราะปกตินั้นเธอเองก็เป็นดาราหนังผู้ใหญ่อยู่แล้ว แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเช่นกับคนอื่นๆทำให้เธอไม่สามารถทำงานได้ และต้องผันตัวเองมาเป็นสตรีมเมอร์แทน และก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากอีกด้วย โดยก่อนที่เธอจะมาเข้าวงการหนังผู้ใหญ่ ดีกรีของเธอก็ไม่ธรรมดาเลยละครับ เพราะว่าเธอเป็นสาวจากประเทศญี่ปุ่นที่ไปเรียนด้านการเมืองและกฎหมายที่ประเทศเยอรมัน และตอนที่เธอไปเรียนนั่นเองก็ได้มีเพื่อนชักชวนให้เธอเข้าสู่วงการนี้ และเป็นที่เดบิวต์ของเธอ จนทำให้โด่งดังเป็นอย่างมาก ตั้งแต่คลิปแรกก็เป็นไวรัลซะแล้ว จนแม้แต่ในปัจจุบันอันดับของเธอในเว็บส้มดำก็ยังสูงถึงระดับที่ สิบห้า คนดูวิดีโอของเธอก็มาถึง สามร้อยสี่สิบ ล้านครั้ง คนตามอีกกว่า หกแสนสองหมื่นสามพัน คนด้วยกัน และเธอไม่ได้มีดีเพียงแค่ผลงานหนังผู้ใหญ่เท่านั้น เพราะในฐานะของสตรีมเมอร์ เธอก็สามารถ entertain ได้ดีด้วย โดยเฉพาะกับแฟนๆชาวไทยที่มีหลายครั้งที่เธอชอบเอ่ยถึง และยังเคยเข้าร่วมสังกัดมิตรอีกด้วย ซึ่งเล่นทำเอาหนุ่มน้อยใหญ่ติดเธอยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ทั้งการพยายามฝึกพูดภาษาไทย หรือการดูพี่เอกฮาร์ร็อกเกอร์ การเล่นเกม Dead by Daylight และอื่นๆ นั่นทำให้เธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในฐานะการเป็นสตรีมเมอร์คนหนึ่งเลยทีเดียวละครับ หลังจากที่ต้องงดการเล่นหนังผู้ใหญ่ไป ปัจจุบันช่องใน Twitch ของเธอนั้นก็มีคนติดตามมากถึง สองแส นสี่หมื่นห้าพัน คนด้วยกัน ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นคนไทยสักเกินครึ่งเลยทีเดียว ส่วนใครที่สนใจก็ไปติดตามกด sub กันได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ หก ดาราหนังผู้ใหญ่ที่ผันตัวเข้ามาสู่วงการสตรีมเมอร์และประสบความสำเร็จเป็นอย่างไรกันบ้าง ถูกใจคนไหนกันบ้างไหมครับ และถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมไปกดติดตามแม่นางทั้งหลายกันไปด้วยล่ะ หรือว่าถ้าคุณมีคนไหนที่พวกเราไม่รู้ก็คอมเมนต์แล้วก็แจกแกนวาร์ปกันไว้ได้เลยนะครับ เพื่อเราจะได้มี part สองต่อกัน ยังไงก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันไว้ด้วย และอย่าลืม subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคุณภาพดีๆ แบบนี้ก่อนใครนะครับ